การเกิดขึ้นในขณะที่การพูดคุยสันติสุขก็ดำเนินต่อไปเป็นวันที่สองนะคะ ในวันนี้จะหารือกันเพื่อสานต่อพิจารณาแผนปฏิบัติการร่วมสร้างสันติสุขแบบองค์รวมค่ะ แต่ก็มีมุมมองที่น่าสนใจออกมาจากเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ ที่มองว่าการสร้างบรรยากาศในพื้นที่น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเอื้อต่อการพูดคุย ติดตามกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดมาจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ เชิญค่ะ
แม้ว่าจะเกิดเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นเกือบทุกครั้งที่มีการพูดคุยสันติสุขนะคะแต่ว่าในส่วนของนักวิชาการมองนะคะว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ค่ะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายนั้นยังไม่มีข้อตกลงใดๆเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะโดยเฉพาะการหยุดยิงค่ะขณะเดียวกันในส่วนของเครือข่ายผู้หญิงมองนะคะว่าอยากให้ทั้งสองฝ่ายนั้นสร้างบรรยากาศในพื้นที่ให้เอื้อต่อการพูดคุยโดยเฉพาะการลดความรุนแรงค่ะ คณะพูดคุยสันติสุขฝ่ายไทยนำโดยนายฉัตรชัยบางชวดหัวหน้าคณะเดินทางเข้ามาร่วมประชุมสันติสุขพูดคุยสันติสุขวันที่สองกับ บี อาร์ เอ็น นะคะหลังจากเมื่อวานนี้นายฉัตรชัยได้เปิดเผยว่าพอใจกับผลการหารือเพื่อพิจารณาแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวมหรือ เจ ซี พี พี ค่ะโดยเฉพาะในประเด็นการสร้างบรรยากาศในพื้นที่ให้เอื้อต่อการพูดคุยและการยุติความรุนแรงนะคะเพื่อให้ประชาชนนั้นเชื่อมั่นจนกล้าออกมาพูดในพื้นที่สาธารณะได้มากขึ้นค่ะโดยวันนี้ยังมีพลเอกชุนกิบลีสนัดอาบิดินเป็นผู้อำนวยความสะดวกฝ่ายมาเลเซียค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการพูดคุยสันติสุขครั้งนี้อยู่ในความสนใจของหลายฝ่ายค่ะโดยเฉพาะเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ระบุว่าทุกครั้งที่มีการพูดคุยก็มีความคาดหวังนะคะโดยเฉพาะการหารือร่วมกันครั้งนี้ที่จะสานต่อการหารือในรอบที่ที่ผ่านมาและเชื่อว่าการทำข้อตกลงในเรื่องต่างๆนั้นอาจทำได้เร็วขึ้นและก็อยากเห็นอะไรที่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสิ่งที่อยากเห็นมากที่สุดก็คือการสร้างบรรยากาศในพื้นที่ให้เอื้อต่อการพูดคุยค่ะโดยเฉพาะการเปิดพื้นที่ให้มีการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างจากทั้งสองฝ่ายค่ะ
ว่ามันจะต้องเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มตอนที่มีการปรึกษาหารือสาธารณะ ตรงนี้ค่ะที่พี่คิดว่า เอ่อมันจะต้องอาศัยความใจกว้างนะของ เอ่อของฝ่ายรัฐเองนะคะ รวมไปถึง ฝ่ายฝ่ายเห็นต่างจากรัฐด้วยนะเอ่อก็คือว่าคุณคุณจะต้องเปิดใจกว้างว่าเวลาประชาชนเขาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเขาจะเห็นด้วยเห็นต่างเนี่ยนะคุณ คุณก็ต้องฟัง อ่าคุณก็ต้องฟัง
เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ยังเสนอแนะนะคะว่าปัจจุบันนั้นมีคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาและเสนอแนวทางการส่งเสริมกระบวนการสร้างสันติภาพเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้ลงพื้นที่รับฟังกลุ่มต่างๆก่อนหน้านี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะเพราะสะท้อนว่ารัฐนั้นจริงจังกับเรื่องนี้และกระบวนการของสภาก็ควรหนุนเสริมกระบวนการสันติภาพที่มีอยู่ค่ะ ในขณะนี้ในส่วนของคณะพูดคุยสันติสุขฝ่ายไทยกับ บี อาร์ เอ็น นั้นยังอยู่ระหว่างการพูดคุยกันนะคะที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะอย่างไรก็ตามในช่วงบ่ายวันนี้ต้องมีการติดตามนะคะว่าทางฝ่ายผู้อำนวยความสะดวกมาเลเซียนั้นจะมีการแถลงผลการหารือร่วมกันกับสื่อมวลชนหรือไม่ค่ะและนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากมาเลเซียค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ